หมอนทองทั้งหมด
อายุกี่ปีครับเนี่ย
7 ปีนะครับ
7 ปีแล้วนะครับ
เข้าปีที่7นะฮะ
เข้าปีที่ 7ก็หมายความว่าเรารู้จักกับคู่หูมหัศจรรย์นี่
ครับผม อาจารย์มา3 ปี
3 ปีตอนนั้นอายุทุเรียนเท่าไหร่ครับ
แต่จน ทุเรียนอยู่ประมาณ4 ปีนะฮะ
4 ปีนะฮะ
ครับผม4 ปีแต่ไม่ได้ใช้จริงจังเท่าไหร่ตอนนั้น
ครับ
ก็ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่ ก็เลยมาใช้จริงจังอยู่ปีที่แล้วผ่านมานะฮะ
ปีที่แล้วคือปี 64ทุเรียนที่นี่มันมีกี่ต้นกันครับอายุ7
ปี64นะฮะ
ปีเนี่ย
ที่ผมใช้อยู่ดีมัน80 ต้น
80 ต้นที่ใช้จริงจัง
ครับผม80 ต้น
ผมถามพี่วิราชว่าตอนนั้นน่ะที่บอกผมว่าไม่มั่นใจนั้นเพราะเหตุอะไรครับ
เพราะมันอะไรเห็นว่าสัตว์อื่นเขามีหลายตัวกันนะ มีพวกแคลเซียมบอรอนด้วยอะไรด้วยหลายตัวนี่มีแค่2 ตัวเลยจริงๆที่เขาพูดหรืออะไรกันนะ <laughs> ก็เลยไม่มั่นใจเท่าไหร่
แล้วพอตอนที่ใช้อย่างอื่นนั่นน่ะ มาแล้วมันยังไงครับ
มันยังไงล่ะเขียวไว้จริงอยู่แต่มันเขียวไม่นานเหมือนเพอร์แพนเขา
อ๋อเหรอ
ครับผมมันเขียวไม่นานถ้าเพอร์แพนนี่มันจะเขียวอยู่ตลอดจนแทงยอดใหม่มามันก็ยังเขียวอยู่ยอดใบเก่า
อ่ะ
ยังเขียวอยู่ตลอดจะดูสดชื่นตลอดมันอยู่ตลอด
ไอ้ อะไร
จนถึงแตกยอดใหม่มาก็เป็นอย่างกับ
พอ3 ปีรู้จักแต่ว่ามาใช้จริงจังเมื่อปี64ตอนนั้นเริ่มต้นเดือนอะไรครับ
ก็มาช่วงยอดเอายอดสอง
อ๋อยอด2มาทำยอด2ประมาณ
ครับผม
กรกฎามิถุนากรกฎาเนาะ
ประมาณนะครับผมเลย
ทำยอด 2
ไปดูของลุงเป้นะฮะ ของลุงเป้นะลุงเป้เขาแนะนำมาก็เลยไป ถามเขาดูว่าใช้ยังไงยังไงก็ ลุงเป้เขาบอกมาก็เลยใช้ตามเขาตลอด
แล้วพอเราตามอย่างแล้วประมาณเดือนกรกฎานั้นเราใช้สูตรวิธีใส่ยังไงครับ
ทีแรกใส่ธรรมดาตัวนี้10 ช้อน
ตัวนี้10 ช้อนนะฮะ
ครับผมตัวผง10 ช้อนตัวน้ำ2 ฝาต่อน้ำ
น้ำ 2 ฝา
200 ลิตร
น้ำ200 ลิตรนี่10
ครับผม
ช้อน
ครับผม
แบบไคโตซาน2 ฝา
2 ฝาครับผม
นะครับแล้วน้ำ200 ลิตร
ครับผมฉีดทุกอาทิตย์
ฉีดทุกอาทิตย์เลย
ครับผม7 วันฉีดครั้ง
7 วันฉีดครั้งยาวไปกี่ครั้งครับ7
ครับผม
วันฉีดครั้ง7
จน
วันฉีดครั้ง
ฉีดครั้งจนไปตอนเอาดอก
ตอนดอกก็ประมาณพฤศจิกาธันวาใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับผมเพราะว่าใบมันเพสลัดแล้วช่วงนั้นพฤศจิกาเมื่อประมาณพฤศจิกาธันวาครับผม
พฤศจิกาธันวาเนาะ เอาไปเอาดอก
เอาดอกผมก็ผสม ตัวนี้20 ช้อน
ครับ
เพิ่มอีก20 ช้อนไอ้ตัวนี้4
ครับ
ฝา
สีฝา
ครับผมฉีดใต้ท้องกิ่งอย่างเดียวกับลำต้น
ฉีดใต้ท้องกิ่งกับลำต้น
ครับลำต้นครับผมเปิดตาดอกให้มันอะไรฮะ
และ เปิดตาดอกด้วย
ครับผม
โอ้โหแล้วพอมันเป็นอะไรนะตาปลาใช่ไหม
ครับผม
ตาปลาตาปูล่ะครับตอนนั้น
ผสมธรรมดา
ครับ
ค่อยๆฉีดไปเรื่อย
ก็เหมือนเดิม 10 ช้อน
5 วัน ครับผม
ไอ้นี่2 ฝา
2 ฝา
น้ำ200 ลิตร
ครับผม ก็ฉีดไปเรื่อยแต่ไม่
อ๋อเหมือน คือทุกครั้งก็คือสูตรนี้หมดเลย
ครับผม
โอ้ยอย่างเลย
ไม่ได้ฉีดใส่ใบนะฮะช่วงนั้นฉีดแต่เด้งดอกอย่างเดียว
เราเห็นความเปลี่ยนแปลงแตกต่างกับตอนที่เราใช้ แบบเดิมอย่างไรครับ
ตัวนี้จะออกดีกว่า
ครับ
ออกดีกว่าแล้วก็ช่อมันช่อจะยาวกว่าอะไรอย่างช่อดอกนะฮะ
ครับ
จะเขียวสดชื่นดีกว่า
อ่าฮะ
สดชื่นกว่า
ครับ
จะออกพร้อมมันดีกว่าปกติมันจะเป็นหลายรุ่นของผมเป็นรุ่นเดียวเลยปีที่แล้ว
แล้วครับ
ครับผม
มันดียังไงครับการเป็นรุ่นเดียวเนี่ย
รุ่นเดียวมันก็เวลาให้น้ำให้อะไรมันก็ง่ายง่ายขึ้นเยอะ
อ๋อคือเรากำหนดเวลาได้เลยเพราะถ้ามันมีหลายรุ่นเราก็ต้องทำงานซ้ำซ้อน
กำหนดได้เลยครับ ครับผม หลายรุ่น ครับผม
ถูกไหมครับ
ครับทำอะไรก็ทำทีเดียวหมดเลยมันง่ายดีครับ
ง่ายดีดอกมันติดดีหรือไม่ดีกว่า
ติดดีครับ ติดดีกว่ายาเคมีทั่วไป
ตอนนั้นต้นมันก็อายุ6 ปีถูกไหม
ติดดีกว่าความเดียวกว่า ครับผมต้องแต่งอยู่เรื่อยครับ
เหรอครับ
ครับผมต้องแต่งออกถ้าไม่แต่งออกนี่
มันเยอะมากเลยเหรอ
<laughs> นั่นมันเยอะเยอะครับขนาดออกผมออกมานี่กิ่งหักเลยบางทีอะ
ดอกนี่นะ
เยอะครับผมมันออกเต็มมันออกมันไม่ได้ออกว่าใต้ท้องกิ่งเดี๋ยวมันออกข้างหลังนี่ก็ออกอะ
เหรอครับ
ครับผมว่าต้นใหญ่ <laughs> กิ่งหัก
ท่านเดียวแล้วครับดอกไม่ใช่ออกเฉพาะใต้ท้องกิ่งนะครับ
ข้างข้างอะไรตรงนี้ออกอยู่เลย
มัน ทั้งข้างก็มีครับข้างบนก็ออก
ครับผม
นี่มันอัศจรรย์ไหมพี่ว่าพี่
อัศจรรย์มากเลยครับ
มันแปลกไหม
ครับผมแปลกเดียว
มันแปลกนะพอแต่งออกเนี่ยแล้วเราเหลือไว้ตอนนั้นอายุเขา6 ปีกว่าเนี่ยเหลือไว้ต้นละกี่ลูกครับ
ปีที่ผ่านมานี่ผมเอาต้นละ60 ถึง 70 โลกต่อต้น
ถือว่าเยอะไหมครับ
ก็ ถ้าเอาตามอายุมันผมว่าเยอะอยู่ อายุ
เยอะเกินไปด้วยซ้ำ
ครับผม
แต่เราเอาไว้เพราะอะไรครับ
ไว้ผมก็เลยทดลองยาด้วยอะไรด้วยว่าเขาว่าไม่โทรมต้นไม่โทรมอะไรผมเปิดดูในทูบุ๊กนะเขาว่าต้นไม่โทรม
ครับ
ผมก็ลองดูมันก็ไม่โทรมจริงๆฮะ
อ่า อ่า
เก็บเกี่ยวมาแล้วผมรีบบำรุงก็ไม่โทรมเหมือนเดิมสภาพปกติเหมือนเดิม
อ่า
ไม่เสื่อมก้านธูปไม่มีอะไรก็ไม่มี
อ่าอ่าอ่า
ที่อย่างก็แมลงก็ไม่ค่อยกวนด้วย
อ่า
ก็แมลง
ทุกทีมันมีแมลงอะไรครับในที่นี่
พวกเพลี้ยไฟแดงพวกอะไรเงี้ยเยอะ
โอ้โห
เยอะ แต่ผมมาใช้ตัวนี้แล้วกับผสมยาฆ่าแมลงนิดหน่อยก็ มันก็โอเคอยู่นะครับ
โอเคเราตรวจดูแล้วก็ไม่เหมือนกับทุกครั้ง
ไม่ ครับผม จน